ป๊อกหนึ่ง มันนี่มัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะครับ วันนี้พักเที่ยงเหมือนเดิมครับ ออกมาหาเห็ด หลังที่ทำงานนะครับ หาเห็ดหาต้นดอกก้านนะครับ ผมก็ได้มาเจออยู่สองดอกแล้ว เห็ดตะไคร้ครับนี่ โอ้ย ตูมๆแล้ว นี่ฮะ สวยๆแล้วฮะ โอ้ย นี่ฮะ เจอครับ โดนนู่นครับ โอ้ย นี่ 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 เนี่ย โดอยู่เลยครับ นี่ สวยๆแล้วครับ นี่ โอ้โห นี่ น้อยๆมันครับ เนี่ย แกจะมาเอาหน่อนะครับ กระสอบมา ไปเจอเห็ดก่อนครับ ไว้นี่ครับ ลองหาดูรอบๆนี่ครับ ไม่มีก็ฮะ เนี่ย ได้หน่อมาไง นี่ งามๆครับนี่ หน่อไร่ สวยๆ เห็ดก็เลย ไปเจอหมู่ครับ อยู่แค่เนี้ยครับ เดี๋ยวเอาหน่อก่อนครับ นี่ พาหน่อ ตั้งใจมาเอาหน่อครับวันนี้ อันนี้เป็น เนี่ย ว่าผมเรียกดอกก้านนะฮะ อ่อนๆ อ่อนเท่าไหร่ครับ แต่กินได้อยู่ นี่ บุกชนิดหนึ่งครับ ใส่กระสอบ อ่ะ ใช่ไหม ใส่กระสอบ นี่ อันน่ะ ห่างหน่อ น่ะ
มาหาเลย ปุ้นนอกนะ ไอ้ดิดเอาฮะ ขวา ขวา
อ่ะ ตีซับ ใส่ไปเลย แยกไปเลย อ๋อ นี่ยังเห็นหัวกู
มันติดมาไง
เออ ใช่เลย ไป หน่อ ปอกกันนี่ ที่เห็นนะ ติวเลยกระสอบ ใส่หน่อ นี่ยาวละ มาเอา ยาวแล้ว
เอามาฮะ
ต้นน้อย ต้นใหญ่ๆ แก นี่มีอ่ะ
สายดีแบบเกลือนี่ก็เห็ดเกลือแล้วเนี่ย
นี่หนึ่งหาง นี่ เสียงดังไพเราะ <laughs> ปรอกปรอกนั่นแหละนะ
น้อล้อมต้องเกณฑ์นี่ของเราเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ตะเกียบปะอันนี้
เนี่ย
ผึ้งน้อยๆที่เพิ่งเอาคนใต้เลี้ยงอะ
อ๋อขี้ตังนี้อ่ะ
น้ำหวานนั่นน้ำหวานไหมฮะมันแมนกึกดึกฮะ
ใช่นั้นบ้องมันเนี่ย
บ้องมั้งไง
ชนลงขี้ตังนี้อ่ะ
อืม
มันต้องชอบกองมาใส่ก็เลยให้ครูเอาไปเลี้ยงอ่ะ เตียวมันไปเฮ็ดหัว
อืม ปะ
ตัวกู้ในดีที่มันตันมันก็ไป
หอมไปโละโละนี่
ฮะ เอาเหลืองอย่างๆก็เลยปักเป๊กปักเป๊กเลยแก
หอมไปโละโละนี่
เออ
เดี๋ยวมันกายนี่เชื่อเถอะมันหอบ
ว่ามันใส่ถุงยุ่มใจ
ไอ้ถุงหอบอันนี้
นั่นน่ะ ถุงแบงให้กันเนี่ยเอ้ย
หอบ พวกกับบดแล้วก็ไปกันนี้เรียกถึงลอมเมื่อบา
ปวดตัว มันเท้าแล้วแม่นวะเออไม่นี่นี่นี่
เออนี่
อ่อนๆหักเลย หักเลย เอาการ นี่ ดึงดึงดึงเลย จักเลยเออนั่นแหละอ่อนๆอีกอะ อ่อนหน่อย ดอกก้านมาเอาก็ได้เตียวก็หน่อก็ได้
กินกันนี่ เคยแย่เลยแล้วกินเห็ดเกลือในหัว
กูเตื้อมุ่งเนี่ยหน่อมันงาม เห็นลมออกผมซ้อยเห็นลมเลยแก ได้ไหมซีจีบนฮะหัวเขากวาดก็มีอยู่นะ แค่กวาดบานไปละเหลือก็อันนี้
เนี่ยผมว่า
นี่ <coughs> บล็อกหนึ่ง มันนี่มัน สองอัน ก็นอนไล่ไปเขาอันนี้กะ
จะได้หัวมันเนี่ย หัวมันเงินนิดปีไม้ก็เหลือ เนี่ย เออเนี่ยผมก็ขายเอาไป
เอาไป
ได้เนาะ
เสียดายพี่นะปอนไปเลี้ยงมั้งกะ ดู หักดังเปราะๆเลยว่ะ
ตกเลย
อันนี้น้อยนี่กะมันเล่นเอาอันใหญ่นี่ แล้ว นี่ นี่ ปลาดอกก้าอ่อนๆออกมาเขาเนอะ
นี่ห้องฮะ
อันนี้ดีกินอยู่เนี่ย ดีก็ป่ะ
นี่ที่ดีมันก็เนี่ย ขาวๆเนี่ย
อ๋อนี่กำลังเมียนครับ หักก็ได้นิดเดียวครับเอาเถอะครับอันนี้น้อยรับ อ่ะ สองหาง โอ้อันนี้พันอย่างพวกนี้ โอ้เป็นลง น้ำหวานมันลำนะเนี่ย หวานหวานออกส้มๆหน่อย แต่ลำ อ้วนๆหัก นี่ ข้างในอีกอันหนึ่ง นี่ นี่ละหางสองหาง เอาปอกเกียงเอากะนักล้ำมีเฮงเลยกินกันออกอ่ะ <laughs> ไม่ เฮ็ดโคตรบอย เนี่ย ผมก็เลยหักนอนะครับเฮ้ยเจอเห็ดโคนครับ <laughs> ออกเกานอเลย ให้ทั้งเห็ดได้ทั้งนอว่ะ โอ้ยยุงก็เยอะ สองดอกครับ ชิลงชิลง ถึงละนี่นอ อันนี้เจอข้างหลังอีกหนึ่งหางครับ โอ้ยหลายหางครับแต่กำลังเนียน ส่วนมากของมันขุดเนี่ยเขาเรียกว่านอบุญนะขุดเอา ขาวๆข้างในอร่อยอะ หาต่อ นี่ ผมมาเจอสองลำนี่ครับยังใหญ่เลยครับนี่ ดูฮะโอ้ เดี๋ยวหักครับ ว้าว อ้วนๆเลย มือกำมาแล้วครับเดี๋ยวไปใส่ก่อน ไอ้ไม่ เอากระสอบมาใส่หน่อยนักล้ำแล้วเว้ย โอ้ยนี่ ก็มีอ่ะ นี่ไหนฮะ หักปอกแป๊กปอกแป๊กเว้ยนี่ แมงซ้อแมงจ้องเห็นเนี่ย ลำอวบๆ ว่ะ เต็มกำอ่ะ นะเห็ดโคนอะสองดอก <laughs> ออกติดหน่อครับวะนะ ก็เลยอย่างฮักหน่อโหมันเห็ดนี่เนาะ ในให้ก็มีหลังให้ก็มีนะ
โอ้แล้วก็ไปนอน
นี่
แก้อยู่ได้ด้วยนี่
นี่จุลุจุลัดเนี่ยเอาเนี่ยสั้นๆนี่ เจอเห็ดโคนวะ อย่างกินไปห้องกับม้วน มันออกอย่างตรงนี้ว่าดอกเดียวกดก สวยอยู่ ได้ไป นี่ก็พ้นปลานองแล้วครับ ระหว่างทางกลับก็หาเห็ดกลับไปตัวครับ สรุปครับ น้อยหลายหางครับ นี่ส่วนเห็ดครับ ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่หกประมาณ7 ดอกอะ รวมทั้งสองอย่างนะครับทั้งเห็ดโคนทั้ง ลมนะครับ เห็ดลมก็คือเห็ดไข่นะครับนี่ดอกขาวๆเขานี่ ดีแล้วครับ ไม่ชอบไปลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องคนมันหุมนะฮะเนี่ย บ่ายโมงครับถึงเวลาทำงานครับ กลับแล้วครับนอเต็มกระสอบ เครื่องกระสอบแล้ว ดอกก้านก็ได้พอหน่อยครับต้น เล็กๆนะครับ